สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้เหลืออะไรบ้างครับ ก็ช่วงหน้านี้ก็น่าจะเหลือ คลัตช์ คลัตช์ไม่รู้ไว้ข้างหน้าหรือไว้ข้างหลังนี่ เนี่ย จะแต่งเจาะมาทางนี้ออกไปทางนั้นหรือไว้ไว้ข้างในไม่รู้เดี๋ยวเราดู ไอ้ตัวนี้ ตั้งให้มันแน่นได้ครับนี่ ถ้ามันหย่อนก็ดึงให้มันแน่นเลย ตั้งสายพานครับ สายพานขับสามเส้น เอาไปค้นอะไรก่อนนะ
ขนมัน
หัว นึกว่าจะแปดแปด โอ้โหอย่างนิ่ม ไม่เอี่ยมอะ ไม่เอี่ยม ดำนะครับนี่ นี่ขนมันขนอ้อยได้เลย อีซูซุอะไรเนี่ย เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ดูจากหน้าหล่อมากเลย อู้ พอรามเอ้ยใช่ พอรวมช่าง พอรวมช่างจังหวัดสุรินทร์ สวยดี
มาได้ยังอยู่ ฮะ รถมาใหม่ๆมาเลยมันทุกยังอยู่ อ๋อ
ยัง ยังมีเศษใบไม้อยู่บนรถเลย
อ๋อมันเด็กเด็กที่ได้ตามมันทุกมูไปวันเนี่ย อันนี้คือกันเนี่ยเอาไปกับพวกบรรทุกยังกันเนี่ย แต่ว่ารอ
เดี๋ยว ได้บรรทุกแน่ แล้วมันก็หาคนขับ เดี๋ยวเจ้าของหาคนขับ ได้ได้บรรทุกอ้อยแน่ มันรอแล้วมันอ่ะตัดต้นมันรอแล้วอ่ะ ก็ขับสามเส้นครับสายพานเบอร์สามสิบแปด บี สามแปด มันยังไม่มี มันเครื่องยังไม่ได้ใส่ครับ แซด ที หนึ่งห้าห้า ได้สตาร์ทพร้อม เอามันหมดเลยเหลือคลัตช์ ตัวนี้เป็นเกียร์กลับครับกลับข้างกัน จากถอยอยู่ข้างหลังไงมันก็กลับอีกถอยอยู่ข้างหน้า ดันไปสุดนี่ ดันไปสุดโน่นแล้วก็ดันมาข้างหน้าเกียร์ถอยครับ เกียร์หนึ่งก็ดึงมาตรงนี้ให้สุดเลยดึงมาตรงนี้ดึงเข้าตัวมาตรงนี้ให้สุดแล้วดันถอยหลังครับเกียร์หนึ่ง ประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็น เกียร์ low กับ high ครับ แค่โยกไปข้างหน้าครับดึงมาข้างหลังแค่นั้นเอง เกียร์ four เปิดตรงนี้ครับสวิตช์ สวิตช์เกียร์ four wheel ครับเปิดสวิตช์มอเตอร์ครับตัวนี้ แค่นี้เองเปิดไปเปิดมาแค่นี้ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ หน้าจอแสดงผลครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อไมค์แบตเตอรี่ สวิตช์เปิดไฟครับ เท่ ช่วงล่างก็เรียบร้อยแล้วนี่เราจะเปลี่ยนล้อ เอาล้อไปอัดอยู่ครับเดี๋ยวเอามา ติดตั้งครับ
ผมทำได้ไหม
นี่
นกมันก็ได้
เรียบร้อย นี่ไฟเกียร์ถอยนู่น
ก็
สองข้างเลยนะข้างล่างสปอตไลท์ เออแจ๋วเลย แล้วส่ง แสงสว่าง
เออตอนนี้ก็เลย
เดี๋ยวช่างทำอะไรวะ อะไรใช้แบตเหรอ น้ำอะไรวะ ด้ามอะไร
ยึดอันนี้ไง
ยึดอะไร
ยึดปั๊บท่อเสียนี่
อ๋อ เฮ้ยมันอยู่ฝั่งเนี้ย มันอยู่ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้แล้วท่อซิ่งนะ
เหรอ ไหนไอ้ช่างเอ็น
ให้ให้ปลายท่อต่อทางนี้เลย
เอาก็นี่ไงมันจอยตรงนี้แล้วมันไปจากไหนต่อ
อืม
ออกเนี้ย
เออออกทางนี้แล้ว
ตลก ตลกไปไหม
มานี่ก็ออกทางนี้เนาะ
<laughs> เอา
ยิง
นี่ปลายจอยไปนี่แหละ
ขับไปตามทางก็ยิงใส่คนไป
คอเลตมายัง
อืม
เอามันจะทิ่มไหม เออไม่ใส่หรอกเอาแบบ ออกจาก ไอเสีย ไปเลย เอาปักเลยใช่ไหม เอาเดี๋ยวแก๊สออกไป แดง ขาดตั้งแต่ใช่ไหม เอาแดงแล้ว แดงแดงข้างบนเลยเดี๋ยวรอข้างล่างก่อน พอแล้วน่ะ เอางอถึงไหนอ่ะ เอาแค่พ้นเลยเนี่ยเหรอ เออ เริ่มได้แล้วน่ะ อีกนิดนึง พอพอพอเออ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ เรียบร้อย
ทุบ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 ดึงไปข้างหลังเลย
เดี๋ยวนี่ดึงมากนี่เลย ออกตูดนี่ ออกตูดก็ไม่เท่ ออกข้างนี่แหละ นะเหลือคลัตช์ครับนี่ เนี่ยคลัตช์มันอยู่ฝั่งเนี้ยมันก็เลย ต้องแต่งครับ โอ้แต่งเลยแต่งทุกอย่างเลยคันนี้ ทั้งด้ามเกียร์ทั้งคลัตช์ทั้ง หัวหมู แต่งทั้งคันเลย เนี่ยเกียร์เป็นงี้ก็ต้องตัดเข้าแบบเนี้ย นี่มันก็ ไม่สวยอีก เวลาที่ใส่ไม่ได้อีก ว่าตัวนี้มันต้องโยก เนี่ย ต้องโยกแบบวนไปนี่เลย เอ้า อี พี นี้ยังไม่ได้ทดสอบฮะ น่าจะต้องรอทดสอบ อี พี หน้าแล้วแหละครับ นี่ก็แดดร่มลมตกแล้วจะเลิกงานแล้ว มันสตาร์ทได้แล้วนะเติมน้ำมันก็หมุนได้นี่ เพราะว่ามันไม่มีแบตสตาร์ทกับได ต้องหมุนนะ เอ้า มาเนี่ยติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ